ตีท้ายครัว
ช่วงแอบแทงข้างหลัง สนับสนุนโดย มาม่าโอเคเจเนเรชั่น
อ่ะขอเข้าไปดูสวนหน่อยตรงนี้นี่
ค่ะเดี๋ยวพาเดินชมสวนค่ะ
หูนายนางเก็บ detail มากอันนี้คือร้านชานมไข่มุก
ใช่ค่ะร้านชานมไข่มุกใช่อัน
ที่หนูเปิดใหม่ จะขยายเฟรนชงเป็นชายไหมลูก
ก็แอบคิดอยู่นะคะเออ
เนาะ ใหม่เธอเป็นคนเก็บ detail มากเลยเนาะ
อันนี้ก็มาจากเบลเยียมเลยนะคะ
อ๋อเหรอหนูไปเอามาจากเบลเยียม
หืม
<laughs> คือเวลาหนูไปเที่ยวที่ไหนไงหนูก็จะเอาของแบบกลับมาแต่งร้านด้วย
เลย
อ๋อ
อะไรเงี้ย
อ๋อเหรอ
เอาหนูแบก
โอ้
คู่เนี้ยเฉพาะคู่ที่หนูเอามาจากเบลเยียม
ขนมานะอุตส่าห์ขนมา
ใช่มีวิญญาณด้วยนะคะ
จ้ะ
เอ้ยจริงป่ะเนี่ยเออหนูก็อุตส่าห์แบกมา
เนี่ย อู้ตายหนูเก่งเนาะ
<laughs> ใช่หนูก็ชิปมาค่ะแล้วก็นี่ก็เป็นมุมอีกมุมหนึ่งที่คนชอบมานั่งแล้วก็เช็คอินที่ร้านเหมือนกันค่ะต้นเสม็ดแดง
อ๋อ
อ๋อสวยนะ
อันนี้ต้นไม้หนูก็ไปเลือกหนูเอง่
ใช ค่ะถ้ามองไกลๆต้นนี้เป็นรูปหัวใจค่ะ
ไหนวะ
เออไหนดูซิ
หรือคนมันมีความรักมันมองอะไรก็เป็นหัวใจไปหมดเปล่าวะใหม่
อ๋อพี่รู้แล้วมันพุ่มอย่างนี้แล้วมันก็ไปหยักอยู่ข้างบน
แล้วเราก็เป็นอย่างนี้อ๋อโถ
แต่โถใหม่เอ็นดูความคิด
ไม่
เอ
เออ
หรือคนมันมีความรักมันถึงแบบว่า
อถ้าไม่บอกก็ไม่รู้
แต่สวยนะเนี่ย
<laughs> มันมาของมันอย่างนี้เลยค่ะ
ความรักหนูเป็นยังไงตอนเนี้ย
<laughs> ดีค่ะ
จริงเหรอ
ดี
ดีดีดี
กับพี่เต๋อนี่คือตอบโจทย์เลย
ตอบมากค่ะ
มีคนจีบใหม่เยอะมาก
ไม่มี
ตอนนั้นอะไม่ไม่มีคนจีบใหม่เลย
ไม่ไม่ค่อยมีใครแบบหลุดรอดมาได้เท่าไหร่ค่ะน้อยน้อยมาก
เพราะหนึ่งผู้จัดการห่วง
ไม่ทำแต่งานนะคะไม่ค่อยได้ไปที่ที่แบบสถานที่ที่แบบไปเจอคน
เออ เจอคน เออจริงอันนี้จริง
เออแต่
ใช่เพราะส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีใครเจอหนูอ่ะอืม
เออ
แล้วไงอ่ะแล้วเขาชนะใจยังไงเนี่ย
เออจริงอยากรู้มาก
ในกองถ่ายใช่ไหม
เขาเข้ามายังไง
เลยอ่ะ
ใช้ความเป็นลุงเนียนๆมา
เนียนยังไงอะอยากรู้ว่าเขาแบบเป็นเนียนยังไง
เออ
คือเราเจอกันตอน ที่กองถ่ายค่ะ
อืม
ก็แต่กองถ่ายก็คือทำงานด้วยกันปกติไม่มีอะไรแต่ว่าเราก็ว่าเออพี่คนนี้เข้ามาห้องพักเราแบบบ่อยมันแย่งหนมเรากินอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
แล้วก็แบบปกติไม่ถ่ายละครใหม่ก็จะไม่ค่อยเฮฮาแบบ กับพระเอกคนไหนอ่ะแต่คนนี้จะเป็นคนที่มาแกล้งอยู่กับเรา
อืม
แย่
ตลอดอะไรเงี้ยใช่
เขาต้องชอบแหละเอ
แต่ก็ตอนนั้นไม่จีบเลยนะคะหมายถึงว่าไม่มี
อ เขาก็อาจจะเกรงเกรงมาเคยคุยกันไหมอ่ะเขาก็ต้องเกรงใช่ไหม
คือใช้ความ
หนูเคยคุยว่าแบบ เขาเขาก็จะบอกว่าตอนตอน
อืมอืม
เพิ่งมารู้สึกตอนแบบว่าจะไม่ได้เจอกันแล้วอะค่ะ
อ๋อหมายถึงตอนที่จะถ่าย
โอ้
เออ
ละครเสร็จแล้วหนูถ่ายละครกันด้วยกันอยู่กี่เดือน
ย
อุ้ยหลายเดือนเลยค่ะใช่หลายเดือนแล้วก็เหมือนแบบตอนที่จะไม่เจอกันแล้วอะเขาก็แบบเหมือนมาบอกว่าแบบเออจะไม่ได้เจอกันแล้วอะไรเงี้ยชอบนะพี่อะชอบอะไร
อืมอ๋
เฮ้ยจริงเหรอ
เงี้ย ใช่ใช่ค่ะ
อ
คนเขียนบทเนาะ
เต๋อ ไม่ใช่เต๋อเฮ้ยแมนมากเลยอ่ะแล้วแล้ว
ใช่
เออ
ตอนนั้นเราใหม่รู้สึกยังไงอ่ะเราก็คิด
ใหม่ก็งงเพราะใหม่ก็ไม่คือตอนนั้นไม่รู้สึกอะไรเพราะว่ามันเหมือนเราแบบว่า
เออ
คือใหม่ก็ไม่ได้มีแฟน
เราทำงานด้วยกันตลอดมาเฉยๆอะไรเงี้ยค่ะ
ไม่ได้มีความรู้สึกแบบว่าเขาเอ๊ะผู้ชายคนนี้ยังไงมาแบบลุงนี้มาจีบ
อืม
ไม่ไม่มีแค่แบบว่าเอ๊ะทำไมในฉากจับมือนานจังอะไรอย่างเงี้ยนิดหน่อย
อ่ะ เนี่ยต้องมี
อ๋อรู้สึกอยู่ใหม่
แหละ
ถามใหม่อย่างนี้ใหม่เล่นละครมากับพระเอกตั้งหลายคนรู้เจอผู้ชายเพื่อนผู้ชายก็เคยเจอใหม่ไม่เคยปิ๊งใครเลยจริงๆเหรอในวงการที่มาจีบจีบแล้วจีบจีบหนูจะสำเร็จอ่ะ
ต้องมีแหละ
หนูเป็นแบบเป็นแนวแบบว่า เหมือนไม่เคยแบบ เห็นใครแล้วรู้สึกว่าอยากเป็นแฟนกับคนนี้อะไรเงี้ย
เออ
ส่วนใหญ่ต้องเป็นคนที่เข้ามาหาแล้วแบบคุยกันก่อน
เออ
เออ
ใช่ค่ะ
แล้วมันก็จะรู้สึกเอง
ใช่ใหม่ไม่เคยแบบเห็นผู้ชายแล้วอยากได้เป็นแฟนอะไรเงี้ยไม่เคย
อ๋
เออบ้าผู้หญิง
มีเลยอะ
อ
สวยๆเขาไม่คิดอย่างนั้นน้องมดดำ
เออ ไม่ใช่แต่นางอ่ะ
เอ อใช่
ไม่เคยเห็นนางมีแฟนเพราะว่าแต่เขาบอกว่าเต๋อเนี่ยเป็นแบบว่ายอมเป็นทุกอย่างให้หนูเลย
ไม่มี
ค่ะ
อุ๊ยไอ้ใหม่แกโลกสีชมพูมากเลยอ่ะ
ยอมเป็นยังไงอ่ะโอ้พี่อยากอินแบบนั้นบ้าง
โอ้ผัวนาง
เออแฟนพี่เป็นไงคะ
ผัวผัว ไม่ไม่อย่าไปพูดกับมันลูกลูกจะสิบขวบแล้ว
อยากรู้
ไม่ได้หรอ
ไม่ได้แล้วมีผัวไปแล้วลูกขายทองอีกหน่อยก็ต้องไปนั่งขายทองอ่ะ จริงอีกแป๊บหนึ่งถ้าไม่มีดาราก็ไปนั่ง
ไม่ไม่พี่ก็พี่ก็มาเสพความโรแมนติกจากน้องรุ่นน้องๆนี่แหละเออ
นี่ไง ถ้าสมมติเนี่ย นางไม่เล่นละครถ้าไม่ยอมรับละครไม่รับพิธีกรผัวจับไปขายทองอยู่หน้าตู้ทองอ่ะ
อ๋อเลยต้องทำอย่างเงี้ยเหรอคะ
ไอ้พวกเก็บคอยเก็บค่ากำเนิดนั่นคืออาชีพนางจริงๆ
อย่าไปเชื่อมัน มันก็พูดเพ้อเจ้ออ่ะแต่เล่าสิเล่าเล่าเขายังไงนะเออเป็นทุกอย่างยังไง
เป็นทุกอย่างยังไงเป็นทุกอย่างยังไงเป็นอะไรให้บ้าง
ก็เป็นหลายอย่างอยู่
เป็นคนต่อบทเวลาเล่นละคร
เช่น
ด้วย
เอาคอยต่อบทให้
ด้วยด้วยค่ะด้วย
เออ
เออ
คือเหมือนแบบ แต่ไม่ใช่ทุกครั้งนะคะหมายถึงว่าถ้าสมมติว่าว่างอะไรเงี้ยอย่างไอ้พวก
อ่ะ
voice over ทั้งหลายอะ
อืม
ที่เราต้องไปอัดแล้วคืออ่านได้อะคือจะเก็บหน้าและ acting ด้วย
ให้เล่นอ่า
เออ
มันก็เลยต้องจำ voice over ของแบบทุกฉากแล้วถ่ายถ่ายทีเดียวเลยอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
อืม
อืม
มันก็จะแบบหลายหน้ามากอะหนูก็
เออ
อืม
เลยต้องแบบว่ามีคนช่วยหน่อยอะไรเงี้ยพี่ก็จะมาช่วยช่วยดูว่าแบบว่าแบบ
โอเคไหม
เออใช่ค่ะบางบางทีใหม่ตีความอาจจะแบบผิดอะไรเงี้ยให้พี่เขา
ผิดไปไหม
อืมอืม
ก็บอกว่ามันตีความแบบนี้ได้เหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะก็จะช่วยื
อ ม
โอ
เป็นแบบว่าใช่เป็นคนเขียนบทก็เลยช่วยได้
้
เป็นพยาบาลตอนที่หนูป่วยด้วย
อืม
ใช่ค่ะใช่
ยังไงลูก
พาไปหาหมอค่ะ
อ๋อ
ใช่พาไปหาหมออยู่ด้วยตลอดเวลาใหม่ป่วยคือปีเนี้ยปีที่แล้วเนี่ยค่ะใหม่ป่วยแบบเข้าโรงพยาบาลบ่อยกว่าห้างอะค่ะ
จริงเหรอ
รู้ไหม
เป็นอะไร
เวลาทำงาน
ใหม่เป็นหลายโรคมาก
เช่น
เพราะทำงาน
เลยค่ะ
เช่น
เยอะด้วยป่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็แบบเป็นแบบเหมือนเป็นอันแรกคือหินปูนหลุดหลังจากนั้นก็คือ
อ๋อ
บ้านหมุน
ใช่ใช่บ้านหมุนหลังจากนั้นก็คือเป็นยาวมาเลยค่ะแล้วก็มีพี่เนี่ยค่ะที่แบบ
บ้านหมุน อืม
คอยไปโรงพยาบาลเป็นเพื่อนไปแบบดูหาหมอที่แบบว่าตรงกับอาการเรามากที่สุดอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่กว่าจะรอดมาได้
เห็นไหมล่ะไม่ ไม่รักได้ยังไงเราเราเวลาเป็นแฟนกันมันต้องเห็นอกเห็นใจในยามนี้แหละ
โอ้
มันจะเห็นกันยามนี้แหละ
จริง
ใช่
เนาะ
จริงจริงจริงใช
มันต้องเห็นกันยามนี้
เพราะฉะนั้น่หนูก็เลยบอกว่าเนี่ยแหละคือแฟนที่หนู happy กับความรักครั้งนี้
ก็ happy มากค่ะ
ดีกว่าหมอ Google อีกเนาะ
เนาะ
เออใช่
ไม่ถามละ
มีคำพูดออกมาได้ให้ได้อิงให้ได้แอบหน่อยนะ
ไม่ถาม Google ละ
จริงๆแม่หมวยห่วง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 ลูกสาวเนี่ยแม่ประกบแล้วก็แม่ก้าวก็ห่วงห่วงห่วง
ห่วงมาก มาก
ยายก้าวเนี่ยคือตัวตัดเลยล่ะ
ผ่านแม่ยังไงดี
คือพี่ก้าวเนี่ยพี่ก้าวเนี่ยเป็นเป็นโจทย์ที่ยากที่สุดเลยค่ะ
อืม
ยากกว่าแม่
เพราะนางจะปั้นให้เป็นดาราดังไงเธอ
คือ คือในระยะในระยะสั้นน่ะพี่ก้าวยากแต่ถ้าเป็นระยะยาวอ่ะแม่จะยาก
นางโอเค
อ๋อคือถ้าผ่านพี่ก้าวไปแล้วเนี่ยพี่ก้าวเขาก็จะผ่านแล้วผ่าน
ผ่านผ่าน ใช่แต่ในเบื้องต้นแม่ก็จะเป็นคนแบบแม่ให้ลูกศึกษาได้แต่ถ้าระยะยาวเนี่ยผ่านไม่ผ่านแม่อีกทีหนึ่ง
อ่า อีกทีหนึ่งอ๋อแม่จะคอยตัดจบสุดท้าย
แต่ อีกทีหนึ่งแต่ว่าตอนเนี้ยคือพี่ก้าวยากสุด
เพราะใครจะเข้าถึงมันมี
ตอนเริ่มต้น
ใช่พอเขาจะมองว่าแบบอ่ะ
เกี่ยวกับเรื่องงานเงินด้วยใช่ไหม
ฉันรู้เรื่องคนนี้มาเธออย่าไป
อ๋อเออ
อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบบอกหนู
คือทุกคนมีประวัติมาหมดแหละถูกต้องไหมฉันเข้าใจ
ใช่ใช่
เออเออเข้าใจเข้าใจ
แต่คนเนี้ย ไม่แต่ฉันเข้าใจก้าวกำลังจะปั้นแบบว่าดาราคนหนึ่งคือ
อืม
ก็ไม่อยากให้มี
จะต้องเอา เอาขึ้นไปอยู่จุดสูงสุดอย่าเพิ่งมีวอกแวกเรื่องอื่น
อืมอืมอืม
เข้าใจเข้าใจ
คือมันจะ lost focus อะ
ถูกต้องป่ะ เออ
เข้าใจ
ซึ่งแบบหนูก็แบบ happy นะเพราะว่า พอเราไม่มีโหหนูเข้าวงการมามันไม่มีเลยอะค่ะ
ไม่มีเลยใช่
อืม
ใช่ก็เรารู้สึกว่าแบบเออมันก็ได้โฟกัสในในงานจริงๆอะไรเงี้ยแต่พอมีแล้วก็ก็ดีเหมือนกันนะ <laughs> มันจะได้แบบ
อืมอืม ก็ดีเหมือนกันนะ
relax อะไรเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวเราเข้าไปคุยข้างในว่า
ใช่ไหม
เออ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 
กว่าจะผ่านด่านยายก้าวมาได้แค่ไหน
จริงดีมากเลยนี่หน้าไหม้หมดแล้วเนี่ย
อยาก <laughs> อยากรู้มากเลยเพอเรื่องนี้นี่แบบไม่จบเนาะ
ไม่จบไม่จบ
ที่ผ่านมาเนี่ยมีคนมาจีบน้องเหมือนกันแต่แบบว่าใครจะยอมทำตามเงื่อนไขที่ก้าววางไว้มากกว่า
เงื่อนไขนั่นคือ
พี่เต๋อก้าวก้าวบอกอย่างนี้ได้ไหมคือก้าวขอจากผู้ชายทุกคนที่เคยอยากจะเข้ามาคุยกับน้องแต่ว่าไม่เคยมีใครทำให้ก้าวได้เลยก้าวขอแค่อย่างเดียวคือ
กระแสวิพากษ์วิจารณ์ในโซเชียลอะไรบางอย่างดีบ้างไม่ดีบ้างน้องเจอกระแสอะไรแบบพวกอย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้างคุยกับน้องยังไง
ยาแก้ไอตราอาปาเช่สัญลักษณ์รูปคนป่าอาปาเช่
ดูตีท้ายครัวก่อนใครต้องดูทางทีวีดูย้อนหลังอีกทีต้องเงาะทีวีเท่านั้น
Subscribe ตรงนี้เลยครับ ไม่พลาดย้อนหลังตีท้ายครัวย้อนหลังทุกเทป กดเลยครับ